สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้ มีโอกาสได้ไป สั่งซื้อต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ จากใน เฟซบุ๊ก นะครับ จากเพื่อนใน เฟซบุ๊ก นะครับ สั่ง รอบนี้สั่งเป็นเมล็ดนะครับ หาถุงนะครับแถมสองถุงกับสั่งที่เป็นเงานะครับ ที่เป็นเงามานำเพราะว่าปลูกได้กินไว้นะท่านครับก็เลยสั่งมายี่สิบ ยี่สิบเงายี่สิบหัวนะครับเพิ่นก็แถมมาหลายอยู่นะครับ เวลาปลูกเพิ่นบอกว่าให้ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมหรือขุดร่องนะครับเป็นร่อง ลึกประมาณ สามสิบเซน กว้างห้าสิบเซนนะครับ กว้างห้าสิบเซน ลึกประมาณสามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ขุดได้ช่ำนี้ครับขุดได้ประมาณยี่สิบห้าเซนเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวครับ เป็นดินเหนียว เวลาปลูกแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นดินเหนียว คิดว่า ถ้าเราใส่ ขุดลงไปลึกนะครับอาจจะเฮ็ดให้การเจริญเติบโตบ่ดีปานใดนะครับปรับเอาตามสภาพนะครับถ้าเป็นดินร่วนดินทรายนั่นขุดได้นะครับ กว้างสามสิบเซนลึกห้าสิบเซนนะครับ โอ้ขออภัยครับกว้างห้าสิบลึกสามสิบนะครับ ห้าสิบมันนี่ลึกโพด นะครับ พอเขาขุดแล้วเขาก็ว่างนอ หน่อไม้ฝรั่งนะครับเรียงไล่ไป นะครับ วางเรียงไปแล้วก็ กลบด้วยดินปุ๋ยหมักครับ กลบด้วยปุ๋ยหมักนะครับ พอดีมื้อนี้ ปุ๋ยหมัก อยู่ไกลเรือหน่อยครับต้องไปเอาอยู่ไกลๆมาก่อน นี่กลบครับเขียนในเบื้องก่อนนะครับ กลบด้วยปุ๋ยหมักนะครับ ดินที่เป็นปุ๋ยหมักใบไม้นะครับใบไม้หมักไว้ครับขิงว่า เศษใบไม้แห้งนะครับหมักไว้สามสี่เดือน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็หมักเป็นปีนะครับใบไม้นี่ ก็ห้าหกเดือนก็สิพอดีอยู่ ก็ใส่ได้อยู่ แต่ว่าขันสามเดือนนี่อยากว่าท่านได้พอใส่ไปไหนครับก็กบบบางสี่แหละครับ กบอันนี้เห็ดให้เบิ่งก่อน จากนั้น พอดี อ่า ปุ๋ยหมักเมือดครับ ก็เลยได้แกบหมักมา แกบตัวนี้ <laughs> ว่ามันแกบวิเศษอหย่างหรอกครับแกบวิลงสี <laughs> แกบนี่เป็นแกบวิเศษเท่านั้น อันนี้เป็นแกบหมักนะครับคลุกกับขี้งัวแล้วนะครับแล้วหดดิน เอ่อหดน้ำไว้นะครับ ให้มันชุ่มๆไว้ได้ประมาณสองเดือนครับนี่บ่ทันได้ครบสี่เดือนปานใด นะครับก็สิมีความร้อนแน่อยู่ นะครับบ่บ่บ่ใส่บ่บ่ใส่ละดีแต่ว่า อันนี้จำเป็นกันเลย ใส่เบิ่งซะก่อนนะครับ สิกบไว้ก่อนครับ แต่บ่ใส่หลายครับกบบางๆนะครับ แกบดิบ แกบดิบหมักกับขี้งัวแล้วนะครับ ดินมันที่ดำๆเนี่ย ผมหมักไว้ประมาณสองเดือนนั่นแหละครับ แต่ของผู้ใดหมักบ่ทันได้สองเดือนสามเดือนท่านได้ฮอดสี่เดือนนี่เพิ่งใส่ได้ครับ มัน อยากฮ้อน แต่ว่าอันนี้ผมหดน้ำทุกมือครับนี่ หดน้ำทุกมือ มันที่เย็นแน่แล้วล่ะครับ อาการมันก็คือนี่ครับเอามือสุกลงไป ข้างในมันจะเย็น เย็นนี่อย่างดีเลยครับอันนี้มันอุ่นๆน้อยเดียวว่าเป็นหยังครับ ถ้ามันฮ้อนใส่บ่ได้ครับถ้าฮ้อนนี่ ต้นไม้ที่ลวกตายนะครับ คุ้มไว้ ก็บ่ใส่หลายนะครับใส่แค่ ต้นละกำ ต้นละกำ กำผู้มือน้อยกับกำน้อยก็ใส่สองเทือครับ ผู้มือใหญ่ก็ใส่เทือเดียว <laughs> กำปั่นบ่ทอกัน ผู้มือมันน้อยก็เลย ใส่สองเทือนะครับ คุบไว้ นะครับลบหน้าไว้ ให้ดินล้วนตรงนี้จะเป็นดินเลยครับเป็นดินล้วนอย่างเดียวเลยครับตรงนี้เขาขุดรองไว้นี่ เดี๋ยวเอาฟางมา ฟางมา มากลบนะครับ ฟางมากลบหนาครับ อันนี้ผมแยกผมขี่ข้านก้น ก้นบ่ไหวก็เลยเฮ็ดเป็นหลุม หลุมละต้น ผู้ใดอยากเฮ็ดหลุมละต้นก็เฮ็ดได้ครับลองเบิ่งครับ หลุมละเงา กระจายกันห่างกัน แต่ละแต่ละนอแต่ละเงาว่างห่างกันประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ห่างกันห้าสิบเซน อันนี้ก็ว่างแขน ว่างห่างมันแขนหนึ่งละอันนี้ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว กบ กบดิน ว่างกบด้วย ปุ๋ยแล้วนะครับ แล้วก็เอาเฟี้ยงเนาะครับเอาเฟี้ยง เอาฟางแห้งมากบข้างหน้าเนาะครับอีกรอบหนึ่ง เราถ้ามีปุ๋ยหมักก็ค่อยกบไปอีกเทีนึงก็ได้ครับ ถ้าบ่มีมีขี้งัวใส่ขี้งัวผสม ขี้งัวผสมคลุกเข้ากับแกบ โอ้ขออภัยครับ ผสมกับนาดินครับ เป็นนาดินนาดินที่เป็นนาดินล้วนหรือดินทรายนี่สองส่วน สองคู่ครับต่อขี้งัวคู่หนึ่งครับ ขี้งัวคู่หนึ่ง สิบ่อยมันเข้มหลายนะครับ คลุกเข้าเบื้องใหญ่มันเป็นขี้งัวหลายมันเป็นดินหลายกว่านะครับ ถ้ามีแกบก็ดีครับถ้าเป็นแกบแกบที่ แต่รดน้ำแล้วมันแกบหมักแล้วนะครับถ้าเป็นแกบสดนี่บ่ท่านแนะนำนะครับบ่ท่านแนะนำให้ปลูกแกบสดนี่มันมีความร้อนอยู่นะครับ อาจจะเฮ็ดให้ลวกนะครับ แล้วมื้อนี้ เอาขั้นตอนซ้ำนี้ก่อนครับ พอดีฝนนี่ตกครับที่เข้าบ้านก่อน ฝนตกหน้าฝนพอดีมืดแล้ว ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเดี๋ยวมาติดตามเมืองอีกเทื่อนึงครับผม